วันนี้เราจะมาให้หมานักคาบที่บ้านเราเนี่ยลองแยกขยะกันดูครับ เริ่มจากมือครับ
โอ้โห
ต่อด้วยสนิม อืม แต่ละตัว แล้วก็เบต้า ท่าอะไรอะลูก ไม่รอดกันสักตัว มีแค่นมกล่องนี่แหละครับ ทำได้เฉยเลย ทำไมต้องเป็นมันทุกที ตอนนี้โค้กเขามีแคมเปญโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ TrashLucky ปี สี่ คือเราสามารถเอาวัสดุรีไซเคิลมาแลกแต้มเพื่อลุ้นรางวัลกว่า สี่พันสี่ร้อย รางวัล รวมถึงรางวัลใหญ่ท้ายแคมเปญอย่างรถยนต์ไฟฟ้า คัดแยกวัสดุรีไซเคิล สี่ ประเภท คือพลาสติก อลูมิเนียม แก้ว และกระดาษ ของแบรนด์ใดก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปหย่อนได้ที่จุดรับวัสดุรีไซเคิลใกล้บ้านได้เลย มาร่วมกันคืนขวดโค้กเกิดเป็นขวดใหม่กันครับ ส่วนสนิมก็ยังคัดแยกขยะที่บ้านอยู่ จบ